ด่านไทยลาวจังหวัดหนองคายครับ ฮั้วเฉ่าเย่ามาฮอดพี้แล้วครับ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ทีทีรี่ทีรี่เข้าไปพุ่นนะครับจังหวัดบึงกาฬเนาะครับเนาะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2.2 กิโลเมตร
ไปส่ง งัวแม่ลูกให้ FC ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเด้อ อำเภอเมืองเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศกลางค่ำกลางคืน ทางหนองขอกหนองคายไปเลยครับ วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิทีรี่ทีรี่ไปพุ่นนะครับ ทางจังหวัดบึงกาฬเนาะครับบัด โอ้ มีทางรถไฟพร้อมครับ มีรถไฟพร้อมครับ บ่ธรรมดาครับทาง สาธิต ทองจันทร์ โอ้ หนองคายถึงเสียดายต้องขออำลานะครับ เฮือนซานตึกลานบ้านช่องนะครับเนาะ มีอยู่สองฝั่งข้างทางคือทุกๆจังหวัดนะครับผม ในหลายจังหวัดก็สิเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ โอ้ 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 วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิได้นอนดึกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็นัด FC ไว้หลายหม่องหลายบ่อนนะครับเด้อ ขออภัยหลายๆครับผม ที่บ่ได้ไปเนาะครับเนาะ เพราะว่า FC ทางพี้มีอยู่ ได้นำงัวมาจัดส่งให้เพิ่นสองหม่องสองบ่อนสองจังหวัดเนาะครับเนาะ มาทางพี้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า อยากให้มาหลายหลายเด้ว่าซั่น ฮั้วเฉ่าเย่าก็เป็นคนใจง่ายเนาะครับเนาะ เป็นคนใจง่ายก็แม่น ว่าคนใจอ่อนก็แม่นครับผม FC เรียกร้องมาก็ โอ้ สองคนก็เลยตัดสินใจมาทางพี้แหละครับ ขออภัยหลายๆนะครับเด้อที่นัดไว้เนาะครับเนาะ ที่ผิดนัด เพราะว่ามื้ออื่นก็สิพอไปได้อยู่เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้เสียหายหยัง ฮั้วเฉ่าเย่าก็เลยตัดสินใจมาทางพี้แหละครับ อ๋อ ยังนะครับ โอ้ อยู่หม่องใดก็มีรถเนาะครับเนาะ อยู่กลางค่ำกลางคืนก็บ่เห็นป้าย อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็เบิ่งบ่ยากเนาะครับเนาะ ป้ายทะเบียนรถหลายๆอยู่ ป้ายทะเบียนรถจังหวัดใดก็นั่นแหละครับ เฮาอยู่จังหวัดนั้นแน่นอนเนาะครับเนาะ เอาหมามาให้ปล่อยไว้กลางแยกไฟแดงครับ เอาอาหารให้มัน บ่แม่นได้บุญนะครับนั่น ให้กินกลางสี่แยกไฟแดง มีแต่สิรถชนตายนะครับเนาะ บาปตื่มครับ
อีก 400 เมตร ขับตรงผ่านทางแยกหนองคายเข้าสู่ถนนหมายเลข 212
ครับเบิ่งป้ายสี่แยกไฟแดงนะครับ หนองคายโพนพิสัย อุดรธานี
ขับตรงผ่านทางแยกหนองคายเข้าสู่ถนนหมายเลข
แฟนเพจแฟนคลับก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
212
ป้ายก็ได้หัวเจ้าก็บ่ชำนาญเส้นทางคือกันนะครับผม อาศัยเบิ่งป้ายอาศัยเบิ่ง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 212 อีก
อาศัย Siri
8 กิโลเมตร
คือกันนะครับผมอาศัย GPS เนาะครับเนาะนำทางไปก็ได้ ขาดบ่ได้ก็คือ GPS ครับผม มี GPS แล้วก็ถ้าบ่มีคลื่นก็บ่ได้คือเก่าเนาะครับเนาะ ไปบ่ได้คือเก่าครับผม ถ้าบ่มีคลื่นก็ได้ บ่มีคลื่นบ่มีเน็ตก็แล้วคือเก่าเนาะครับเนาะมี Siri ก็ได้ แต่ว่าก็สะดวกสบายนะครับถ้าเรามีครบครันเบิดซุแนวเนาะครับเนาะ คือมักสาวจั่งซั้นล่ะครับมักสาวคือกันนะครับเด้อ ได้แต่มักสาวก็มัก ถ้าแล้ว แล้วได้ก็คือ บ่มีสินสอดทองหมั้นก็แล้วคือเก่านะครับเนาะแล้วมั่งครับผม ได้แต่มักซื่อๆครับ แต่ว่าถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันก็นั่นนะครับมักสาวก็ได้พร้อม ไปขอก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าในด้านสาวนี่ไปขอสาวนี่ ถ้าไปขอ จากพ่อจากแม่เพิ่นให้ง่ายๆนะครับเด้อ แต่ว่าต้องมีเงินไปนำนะครับเนาะเพิ่นว่าขอแล้วให้โลดเดะครับ ที่สำคัญก็เงินนะครับ เบิ่งฤกษ์งามยามดี เหมาะเหม็งแล้วก็แต่ว่าขาดเงิน บ่มีเงินไปให้เขาเจ้าว่าซั่นฤกษ์งามยามดีปานใดก็บ่ได้คือเก่านะครับไปขอสาวก็ได้ ฤกษ์ดีคักแล้วนะมื้อนี้ บ่ต้องเอาเงินไปว่าซั่นจั่งใดก็บ่ได้แน่นอนครับคันไปขอสาวเนาะครับเนาะ ไปซื้องัวคือกันเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฉพาะไป ขอสาว ไปซื้องัวคือกันครับผู้ที่ว่าเพิ่นว่าฤกษ์งามยามดี อาศัยฤกษ์งามยามดีจั่งซี้ล่ะครับผมฤกษ์งามยามดีแล้วโอ๊ยเงินบ่พอ ขาดอยู่ ครึ่งหนึ่งว่าซั่นเขาเจ้าก็บ่ให้คือเก่าเนาะครับเนาะ มีแต่ฤกษ์งามยามดีแต่ว่าบ่มีเงินก็นั่นล่ะครับอ้างอิงเหตุผลเนาะครับเนาะ อยากให้แฟนเพจแฟนคลับ รู้ว่าความคิดของหัวเฉาเย้าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่แล้วได้ก็ นี่แหละครับ ฮั้วเฉ่าเย่านอนดึกแน่นอนครับวันนี้ คือถ่ายทำคลิปได้มาส่งงัวสิว่า หลานชายขับรถให้ครับผม โอ้นะครับก็สิทีรี่ทีรี่ไว้จั่งซี้นะครับ ก็สิแฟนเพจแฟนคลับก็สิสงสัยเนาะครับเนาะ ว่าโอ้ หลานชายคือดีแท้ กลางค่ำกลางคืนก็ไปส่ง ให้ได้ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไปได้ ไปได้ทุกมื้อเนาะครับเนาะ เมียเพิ่นสิบ่ด่าบ่เนาะเพิ่นสิว่าก็สิคิดไปเนาะครับเนาะก็สิสงสัยนะครับ ถ้าเพิ่นมีเมียก็เมียด่าแน่นอนนะครับว่าแน่นอนเนาะครับบ่ด่าก็ได้ กลับตายยังดึกเทโลดเนี่ยครับ แนวผู้หญิงเนาะครับเนาะก็สิไปแนวนั้นแหละครับ รู้ว่าคนเป็นห่วงเลยนะครับคันมีเมียเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ สบายสบายให้ก็เบิดธงชัยแม็กอินไตเนาะครับเนาะ พูดถึงธงชัยแม็กอินไตก็ คิดถึงพรศักดิ์ส่องแสงเนาะครับเนาะ มันเป็นนักร้องดังมาพร้อมๆกันพอๆกัน ในพ.ศ.เดียวกันกำลังฮิตกำลังฮอตเนาะครับเนาะ ตอนนั้นฮั้วเฉ่าเย่าก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับผม 3-4 ขวบนะครับเนาะ <laughs> ที่พรศักดิ์ร้องว่าไม่อยากจะคิดสงสารเหรอครับ เบิ่งเห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวไป สาวจันเชยชมนะครับ หมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคำควรสกตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลายามเขาป่าหนีนั่นไอ้น้อสาวจันเจ้าทำ สอดส่องเห็นให้เขาร้องกันสักเบิดทุกท่านะครับ กินแล้วแม่นเจ้านี้ไอ้คนหวังดีคอยเตือนคอยห้าม สาวจันคนงามเจ้าเกียรติข่อยดีเขากินแล้วหนีตั้งโกพอว ถือเขาย่อจังแม่นสมหัวอกเจ้าต้มสมใจไอดีนะครับ หัวอกเจ้าพี่สมใจฉันหัวอกเจ้าพี่สมใจอายสมใจอาย โอ้ยทะลิตนนะครับสาวจันก็ได้ บัดนี้มาถึงเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตที่บัดครับ ติดแยกไฟแดงอยู่นะครับเนาะ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเพิ่นว่า สบายสบายเพิ่นว่า ถูกใจก็มักกันไปเพิ่นว่า มักกันไปคันมักงัวก็ซื้องัวนะครับเด้อ มักงัวกับหัวเจ้าๆก็ซื้อขายกันได้ครับผม ต่อรองราคาได้คือเก่านะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้นะครับ แก้เดินนุพ้นแก้วการบ่แนวนั้นนี่บัดครับ แก้เดินนุพ้นแก้วกันก็ได้ เป็นแนวใดดีครับแก้เดินนุพ้นแก้วการเจ็บปวดปานใดจะไม่เปลือยปากบนว่าซั่นเพิ่นว่า จะทนจะทนและไม่คิดอะไรพะนะ ขนาดเห็นเห็นเธอนั้นเป็นของใคร ยังไม่วายหลงงมงายใฝ่ละเมอว่าซั่นโอ้ย ก็จะแม่นเนาะคนก็ได้ ด้วยเหตุบังเอิญบ้านสองเราตรงกันพะนะ กลางวันกลางคืนไม่วายเว้นเจอเธอโอ้ย ก็แม่นแล้วเนาะครับอยู่เฮียนใกล้กันก็เห็นซุมื้อซุเว้นแหละเนาะ เอาละครับผม นอกเรื่องนอกราวคลิปนี้ก็ถ่ายทอด ลงใน YouTube ให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งเวลากลางค่ำกลางคืนที่หัวเช้าๆเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดจริงบ่โอ้ยบ่ลงคลิปให้เบิ่งจักเทื่อนี่แหละครับมื้อนี้ ก็มีหลายคลิปให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะให้ติดตามให้เบิ่งอยู่ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับที่ติดตามคลิปหัวเช้าเย้าอยู่เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม จริงใจจริงจังและ ซื่อสัตย์อดทนนะครับ ยึดมั่นคือซื่อกินไม่หมดคดกินไม่ได้นานเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ